เตะฮับ เหรอ ทำเพื่ออะไรวะ ขึ้นเว้ย
Spurs number 7. Jorginho. It's still going! Thinks about the shot first time.
สวัสดีซันเดย์แชมป์พีรพลจัดไป วันนี้ช็อตเด็ด Premier League นัดที่ 9 จัดไปไม่เหมือนใคร เพราะนี่คือบทเรียนชีวิต เล่าให้คิดผ่านกีฬา ปืนสงกรานต์หลังจากเริ่มฤดูกาลแบบเป๋ๆนี่ไงอย่าใจร้อน อย่าไปไล่โค้ชให้ผู้บริหารเขาจัดการเราดูเราให้กำลังใจอย่างเดียวจบ เพราะตอนนี้อาร์เซนอลชุดขาวแดงแรงสลัด และเดี๋ยวมีของเด็ดให้ดูครับ ดูนี่ให้ดีครับนานทีมีเห็นนะฮะช็อตเด็ดจุดโทษที่เท่ทั้งคนยิงและคนเซฟ โอบาเมยังยิงมาร์ติเนสเซฟ โอบาซ้ำอาร์เซนอล 3-0 แต่ช็อตเด็ดที่สุดมาจากเสียงวิวครับเจคอบแรมเซ่ กองกลางตัวรุกวัย 20 ครับจัดไปไล่มา 1-3 แต่ไม่ทันครับปืนสงกรานต์ชนะอีกแล้วตอนนี้ 7 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครมา 2 เดือนติดจากอยู่โซนตกชั้นตอนนี้พุ่งมาอยู่ที่ 9 แล้ว ตอนนี้ซนฮึงมิน กองหน้าเบอร์ 1 แห่งเอเชียไม่เดียวดายนะครับไม่เกี่ยวกับความรักข่าวลือกับจีซูแบล็คพิงค์นะฮะ แต่นี่ครับคู่จิ้นครับฮวางฮีชานตามน้ำ กองหน้า Korean อีกคนหนึ่งครับอายุแค่ 25 ย้ายมาอังกฤษแค่ 2 เดือนจัดไปแล้ว 4 goals ตอนนี้เป็นดาวยิงอันดับ 3 ของ Premier League คู่กับใครรู้ไหมคู่กับเพื่อนร่วมชาติซนฮึงมินไงแต่หมาป่าวูฟมาโดนตีเสมอวิสุดท้ายกับภาพที่ไม่น่าจัดไปสะใจและจะไปทำลายข้าวของแตะธงทำไมวันเนี้ยโรดริโก้โอ้ย ไม่โก้เลย โดนใบเหลืองไปจริงๆนี่ทำลายข้าวของนี่น่าจะแดงโดนปรับตังค์ไปซื้อธงเลยพี่น้องครับ จำไว้ครับเวลาคุณมีความสุขคุณต้องทำให้สังคมคนรอบข้างมีความสุขไม่ใช่ยิ่งสุขยิ่งเถื่อน วูฟอยู่กลางตารางอันดับ 10 เป๊ะ พี่น้องครับ คุณรู้ไหมว่าคนเก่งกับคนเก่งคืออะไร คือดิลลี่ดิงครับ คนเก่งก็ต้องทำอะไรเจ๋งๆ ถูกไหมฮะ แต่คนที่เก่งกว่าคือเจ๊งก่อน ล้มก่อน แล้วค่อยมาเจ๋ง ผมกำลังพูดถึงทีมแตนวัตฟอร์ดครับ ผลงานนี่แย่จนต้องไปจ้างโค้ชใหม่คนคุ้นเคยจำได้ไหมครับ ดิลลี่ดิง ดิลลี่ดง ดิงดิงดง ดงดงดิงดิงดง คลอดิโอ รานิเอรี ชาวอิตาเลียนครับ ที่เคยพาจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษเมื่อปี 2016 นะครับ นัดแรกที่คลาดิโอ รานิเอรีมาคุมนี่วัตฟอร์ดเละเป็นโจ๊กครับ โดยลิเวอร์พูลบุกมายำถึงรัง 0-5 เมื่อคืนต้องบุกไปเจออีกหนึ่งทีมในเมืองลิเวอร์พูลก็คือเอเวอร์ตัน เอเวอร์นี่ไม่คีคีนะครับ เพราะถ้าเกิดเอเวอร์ชนะเนี่ย จะพุ่งขึ้นไปที่ 4 ทันที แล้วเอเวอร์ตันนำก่อนแค่ 2 นาที และพี่น้องครับ เกมเหลือไม่ถึง 30 นาที เอเวอร์นำแตนชุดแดงของรานิเอรี่อยู่ 2-1 แต่ what ทำให้ทุกคนร้องว่า what นาที 77 2-2 2 นาทีต่อมาเป็น 3-2 6 นาที after Joshua King กองหน้านอร์เวเจนโอ้โห เหมาคนเดียววันนี้ 3 ประตู 4-2 วัตฟอร์ดยิง 4 ลูกใน 13 นาที เอาดีว่านัดแรกแพ้มา 0-5 นัดนี้พลิกนรกบุกชนะเอเวอร์ตัน 5-2 หนีโซนตกชั้นมาอยู่ที่ 14 ส่วนเอเวอร์ number 7 แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ได้ปีกขวาอัลจีเรียนริยาด มอริส ซ้าย ร้าย ใส่ ซะ ซิ บุกชนะไบรตันยึดที่ 2 เป็นรองแค่แตนแตนสิงห์เชลครับ ซึ่งนัดนี้ไม่มีกองหน้าเด่นเข้มโรเมลู ลูคาคู เพราะไปโรงเรียนมหาลัยเรียนพิเศษ คำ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  อันนี้แซวเล่นนะครับ คือผมอยากพูดเรื่องของลูคาคูที่มีชื่อเรียกว่ารอมเนี่ยนะครับ สมัยก่อนมีคนจำนวนมากครับ ดูถูกคนผิวเข้มนะผมใช้คนผิวเข้มดีกว่าคนผิวสีหรือคนผิวดำผมจะเรียกคนผิวเข้ม ว่าคนผิวเข้มเนี่ยมีแต่พลังไม่มีสมอง มีแต่แรงไม่มีความคิด <laughs> พี่รอมจัดไปครับ คุณรู้ไหมฮะว่าเขาสามารถพูดได้กี่ภาษา นี่ คือเอกสารนะครับ ที่เขาส่งให้นักข่าวรอบโลกดูว่า เวลาคุณจะสัมภาษณ์ใครเนี่ยนักกีฬาคนนั้นสามารถพูดภาษาอะไรได้บ้าง ฉะนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะพูดได้เนี่ยพวกอังกฤษส่วนใหญ่พูดได้แค่ภาษาเดียว สเปนอาจจะพูดได้2ภาษาอังกฤษสเปน ถ้าใครพูดได้3ภาษานี่โคตรเทพ แต่ลูคากูนี่ พูดได้เยอะกว่ากล่องข้อมูลน่ะจนเขาต้องทำให้2บรรทัดนะครับ คือพูด French ฝรั่งเศส German เยอรมัน English อังกฤษ Spanish สเปน Portuguese โปรตุเกส Dutch Holland Flemish อีกหนึ่งภาษาทางการของฮอลแลนด์ แล้วก็อิตาเลียนหรือว่าอิตาเลียนเนี่ยนะครับ โอ้โห เชลซีก็เห็นว่าซุปตาเบอร์หนึ่งพูดได้ถึง 8 ภาษาก็เลยเคารพนะครับสดุดี ยกย่องโดยการให้เกียรติเฮียรอมนะฮะยิงคู่แข่งแค่ 7 ลูกเอง แล้วก็ช็อตเด็ดก็คือเมสันเมาท์ครับจัดไป 3 ลูกเป็นแฮตทริกแรกนะครับหลังจากเล่นให้ทีมชุดใหญ่มา 2 ปี สิงห์เชลนำจ่าฝูงต่ออีก 1 week และช็อตเด็ด of the day วันนี้ครับ สิงห์เหมือนกันครับ สิงห์สนามเทนนิส คุณปิ๊กดนัยอุดมโชค ซึ่งเคยขึ้นถึงมือ 77 ของโลก แล้วก็เป็นแชมป์เอเชียนเกมส์คือเลิกเล่นไปแล้วนะครับ 7 ปี ตอนนี้มาปั้นลูกชายน้องปอร์โต ซึ่งเป็นแชมป์ในรุ่นเด็ก 8 ขวบนะครับ แต่ล่าสุดในวัย 40 ครับ คุณดนัยถูกเชิญให้มาแข่งรายการสิงห์ ATP ทัวร์นะฮะ แล้วก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ปรากฏว่าคุณปิ๊กเนี่ยจัดไปเต็มที่ได้รองแชมป์แต่เป็นรองแชมป์ที่สำคัญกว่าแชมป์ครับ เพราะได้ให้บทเรียนแห่งชีวิตกับลูกชาย ซึ่งอาจจะเป็นอนาคตนักกีฬาทีมชาติของเรา คือเป็นปกติครับของเด็กที่เวลารู้ว่าพ่อใกล้จะแพ้ น้องปอร์โต้ก็ไม่อยากดูอ่ะ แล้วก็มีอาการงอนไม่ยอมคุยกับคนที่ชนะคุณพ่อ สุดท้ายพ่อปิ๊กก็ต้องปรับทัศนคตินะครับ คุยกับลูกชายจนสุดท้ายน้องปอร์โต้ยอมออกมายอมรับผลที่ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังต้องออกมาแสดงความยินดีโชว์ความเป็น sportsmanship น้ำใจนักกีฬากับคนที่ชนะคุณพ่อ แม้หน้าตาอาจจะไม่ยิ้มแย้มมากก็ตามสำหรับผมนี่คือสำคัญกว่าชัยชนะครับ พี่ปิ๊กวันนี้ไม่ใช่เป็นแค่ตำนานนักกีฬาไทย แต่เป็นคุณพ่อตัวอย่างที่เดินชีวิตด้วยปรัชญาโปรดของผมก็คือ to win or lose isn't the only thing, it's how you play the fairest game เล่นอย่างยุติธรรมนำทางด้วยน้ำใจนักกีฬาสำคัญกว่าผลแพ้ชนะมากๆ Congratulations พ่อปิ๊กลูกปอร์โต้และครอบครัวอุดมโชค และพรุ่งนี้ครับผมจะมาสรุปช็อตเด็ดแดงเดือด แมน ยู ลิเวอร์พูลฉะนั้นฝาก subscribe ช่องแชมป์จัดไปและฮิตกระดิ่งบนด้วยนะครับ ใช้ชีวิตแบบ The Night พรุ่งนี้จัดไปกันใหม่